ชีวิตคนเรามีทั้งดีและแย่นะคะอันนั้นคือหัวใจสำคัญเนาะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะมานั่งคุยกันหลังบ้านนะคะหลังจากยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นตั้งแต่เช้าจนถึงตอนนี้เนาะ ก็จะเข้า2 โมงละนะคะ เด็กๆเล่นกันอยู่ตรงนี้ วันนี้ก็ บอกเลยว่ายายจ๋าตื่นมาตั้งแต่ตี 4เนาะ ตื่นมาตั้งแต่ตี 4นะคะเพราะว่าปู่แกอ้วกแล้วก็ฉี่แตกเนาะก็คือล่าทั้งห้องทั้งบ้านเลย <laughs> ลุกขึ้นมาเคลียร์จับอาบน้ำกันตั้งแต่เช้านะคะ7 โมงเช้าน้องสาวก็พาไปส่งโรงพยาบาลเนาะเพื่อจะไปเติมเลือด เช็คสุขภาพอาการไม่ดีเลยนะคะแย่มาก แต่ในความรู้สึกว่า ปู่เลือกที่จะมาอยู่ที่บ้านตัวเราเป็นลูกสะใภ้อะใจจดใจจ่อเพราะเห็นคนแก่ไม่กินอะไร ความรู้สึกแย่นะคะเข้าก็ไม่ถูกเหมือนแกจะรำคาญเราเอาจริงนะความรู้สึกเนาะเรามองว่าคนไม่กินอะยังไงอะ <laughs> แต่พอคุยกับน้องเขาเขาก็โอเคแล้วเขาก็บอกว่า เขาเรียกว่ามันยัดเข้าไปไม่ได้จะทำยังไงก็ปล่อยเขาแล้วแต่เขาจะคิดนะคะแล้วทีนี้ตอนนี้น้องเขาก็วุ่นวายยุ่งกันมากในความรู้สึกตอนนี้เนาะ ไอ้คนกลางนะคะเขาก็มีแฟนไม่มีลูกก็จริงเนาะจะโยนภาระให้เขาคนเดียวไม่ได้นะคะแล้วก็หลักการค้ำประกันจริงๆเลยมันก็ต้องอยู่กับยายจ๋าและแฟนเนาะเพราะว่าอยู่ที่นี่ฝนตกแล้วพี่น้องคะเด็กๆก็เล่นแตกแซวเนาะไปคุยกันต่อในบ้านค่ะ สวัสดีครับกินเจอ
สวัสดีค่ะ
ฝนตกแล้วเข้าบ้านแล้วก้มก้มสแตรกซิกแม่อีเดเลน สวัสดีค่ะยาดา สวัสดีค่ะยัง สวัสดีค่ะปวีนฮัลโหล ป่ะ เด็กเข้าบ้านลูกป่ะ เด็กเข้าบ้านไปลูกไปฝนตกเนาะ มันลงนิดๆอ่ะมันชื่นใจนั่งคุยกันต่อตรงนี้แหละนะคะน้องสาวกำลังจะไป โทรหาเนาะโทรหาเหมือนโรงพยาบาลแล้วก็ประกันของเขาด้วยว่า เขาก็มีแผนที่จะไป holiday เดือนสิงหาเหมือนกัน ยายจ๋าเนี่ย สำหรับอาทิตย์นี้นะคะยายจ๋ากลับไปทำงานก็เป็นวันพุธพฤหัสศุกร์อีก3วันใช่ไหมพรุ่งนี้ยายจ๋าอยู่บ้านก็ดูแลได้แต่คำว่าดูแลยายจ๋าได้แค่ปฏิบัติเปลี่ยนแพมเพิร์ส เปลี่ยนถุงปัสสาวะแล้วก็ดูแลฉี่เท่านั้นแล้วก็ถามไถ่เพราะเรื่องอาหารเนี่ย แกไม่ยอมกินเลย นั่นคือปัญหานะคะแกไม่ยอมกินเลยเนาะเมื่อกี้หลังจากกลับมาหาหมอจากไปหาหมอมาแกก็สั่นเหลืองก็คนมันหมดแรงเอาจริงหมดแรงหมดพลังหน้าตาคือไม่มีแววอะไรแล้วอะเนาะ แล้วทีนี้ก็เลยเมื่อวานเย็นแกไอมากแล้วลูกชายให้ไอศกรีมลูกหนึ่งเมื่อเย็นวานนะคะแกกินไอศกรีมรสสตรอเบอรี่วันนี้ตอนแกกลับมาแล้วแกถามว่าขอไอศกรีมสตรอเบอรี่ก้อนหนึ่ง ยายจ๋าก็ไปตักให้เนาะ ไม่ว่าอะไรที่มันกินเข้าไปแล้วให้มันสดชื่นบ้างนั่นความรู้สึกของเรานะคะ มันเหมือนกับคนอยู่ไม่เป็นนะบอกตรงๆสำหรับตัวยายจ๋าเพราะเหมือนเราทำอะไรไม่ได้เราเข้าไม่ถูก นะถ้าเป็นพ่อแม่เราเนาะ ในความรู้สึกเหมือนว่ากินสักคำนะต้มข้าวต้มบ้างซุปบ้างเราก็คอยถามไถ่ นะรู้ว่ากลืนของแข็งไม่ได้เนาะเราก็อยากให้มีแรงในความรู้สึกแต่มันเหมือนจู้จี้จุกจิก <laughs> แกรู้สึกจะรำคาญยายจ๋าว่านะคะก็เลย น้องสาวมาสองคนตอนนี้เขาก็ เหมือนกับว่า ตกลงกันนะเพราะทุกคนก็มีครอบครัวทุกคนก็ต้องรับผิดชอบ แล้วช่วงนี้เป็นช่วง holiday เนาะอาทิตย์นี้ยายจ๋าทำงานอีก3วันน้องสาวคนเล็กบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวฉัน จะเข้ามาดูในช่วง3วันแต่อาทิตย์หน้าฉันก็ไม่ว่างเหมือนกันเห็นไหมนี่คือปัญหาละกำลังจะคุยกันแล้วนะคะแต่เห็นสามีเมื่อกี้เขาโทรวางแผนกันเลยว่าน้องวางแผนบอกว่า ให้สามียายจ๋าเนี่ยเป็นคนโทรเข้าโรงพยาบาลแล้วก็ประกันของเขา ถ้าเราไม่มีเวลาที่จะดูแลจริงๆให้แกไปนอนอยู่ที่โรงพยาบาลอันนี้เป็นการตัดสินของลูกๆนะคะ เป็นการตัดสินของลูกๆนะคะยายจ๋าก็ฟังเขาคุยโทรศัพท์เนาะเพราะว่าแฟนยายจ๋าอยู่ที่ทำงานนางก็กังวลมากเพราะเห็นสภาพเมื่อเช้าเนาะ ที่นอนเปื้อนฉี่นะคะถังฉี่แกก็ล้มเนาะแล้วแกก็อ้วกด้วยนะคะเราก็ลุกขึ้นมาเคลียร์กันตั้งแต่เช้าเนาะแล้วก็ถามให้กินอะไรไม่กินเลยก็หันใจหอบหงุดหงิดในอารมณ์ของแกนะคะ ยายจ๋าคุยกับแม่เมืองไทยแม่บอกว่าคนที่อ่อนแรงขนาดนั้นเขาเป็นอย่างนั้นแหละเขาไม่ได้รำคาญหนูหรอกเพราะว่าพ่อก็เป็นเพราะเธอยังไม่เคยดูแลคนที่ใกล้ตาย แกว่างั้นนะ <laughs> พูดแล้วก็ใจหาย หุงข้าวกินเองยังแข็งโป๊กเลยยายจ๋าวันนี้ <laughs> ทำห่อหมกให้ลูกนะลูกอยากกินหมกหม้อตั้งแต่ตื่นเช้าจัดการเคลียร์ปู่อาบน้ำน้องสาวพาไปส่งโรงพยาบาล นะคะไปตรวจเนาะแล้วก็กลับมาแล้ว ก็รีดผ้ารีดผ่อนได้พูดคุยกับป้าช่างในไลฟ์สด ผ่อนคลายไปนะคะหลังจากลงไลฟ์สดก็เคลียร์ทำอาหารการกินทำนั่นทำนี่มันมีความรู้สึกว่าหัวใจเรามันเข้าใจปะ เข้าใจความรู้สึกนี้ไหมอะ <laughs> พี่ๆเพื่อนๆขอบคุณมากๆนะคะโมนาเนาะที่คุยด้วยเมื่อเช้านะคะพี่ปองด้วยนะคะ เขาก็บอกทุกคนว่าทำใจยายจ๋าก็ทำใจแต่มันจุกอยู่ในหัวใจอะพี่น้องค่ะ เนาะ เราทำอะไรไม่ได้จริงๆเราลูกสะใภ้ยังไงก็คนอื่น อันนี้ก็จริงเพราะเราตัดสินใจอะไรกับเขาไม่ได้นะก็ดูแลกันไปเนาะพี่น้องคะก็ดูกันว่าจะยืดกันไปได้ขนาดไหน นะเพราะแกต้องไปโรงพยาบาลทุกอาทิตย์
มีแบบอัน แบบวงกลมอะ ที่มาเป็นของปืน
ไม่รู้อ่ะ
ม็อกซิมี
ไม่รู้เหมือนกัน มันเล่นไม่ได้แล้วถ้าเป็นลูกอะลูกให้น้องเล่นด้วยเอาแค่ยิงกันเล่นเฉยๆถ้าใส่ลูกขึ้นมาเลยเดี๋ยวตาแตกครับ
มามา
พูดดีๆมาเล่นอะไร จะเล่น ฝนตกแล้วไปดูทีวีข้างในกันไหมอ่ะ
ไม่
ไม่ <laughs> ฝนตกปล่อยๆนะคะเนาะลูกสาวไปทำงานรอบบ่ายสองก็มาทิ้งหลานไว้นะคะปวินก็ยายจ๋าเป็นจริงๆแล้วเขาจะไปส่งกันกับเมื่อวานเย็นแล้วแต่ยายจ๋าขอให้เขาอยู่ด้วยสักหน่อยวันนี้ยายจ๋าอยู่บ้านแล้วก็พรุ่งนี้อีก1วันให้เขาไปส่งพ่อเขาตอนเย็นนะคะเพราะว่าปวินเนี่ยทุกคนจะไม่ค่อยได้เห็นเนาะช่วงนี้ยายจ๋าก็ลงภาพวิดีโอของการไปเที่ยวกับเด็กๆเป็นวิดีโอเพื่อเก็บไว้เป็นความทรงจำนะคะพี่น้องคะเนาะขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ ลูกๆหลานๆของยายจ๋าเนาะแต่ถ้าไม่ชอบยังไงก็
ยาย ยาย
ผ่านได้นะคะค่ะ
ยายไม่ต้องล้างแล้วครับมันโดนฝน
เก็บมะเขือเทศหลังบ้าน
Mama, mag dat normaal dat Pavin mij mag slagen zelfs?
อย่ามักเนี่ย
Waarom heb ik dat gedaan?
โอ้ทะเลาะกันไอ้ตัวเล็กชอบตีไม่พูดแต่ชอบตีนะคะโอ้ยโอเคไปเล่นกันไปลูกยายคุยวิดีโออยู่เนาะ ก็มีทั้งเหนื่อยนะถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยมากแต่มันก็คือครอบครัวของเรานะคะอยากทำให้ดีที่สุดหลายๆคำพูดบอกว่าเธอคิดดีทำดีแค่นี้ก็เต็มที่แล้วเพราะหลายสิ่งหลายอย่างมันตัดสินใจไม่ได้แล้วแต่ลูกเขายกให้เขาไปนะคะอันนี้ก็เป็นคำพูดของพี่ปองเป็นของพี่ โมนานะคะกับหลายๆคนเนาะก็ขอบคุณนะคะขอบคุณจริงๆจริงๆแล้วอาการแบบนี้นะ แกอยู่โรงพยาบาลเรารู้สึกว่าแย่แต่ถ้าพอเราทำงานไปเนี่ยเราไม่เห็นอะถ้าเราไม่เห็นเนี่ยเราจะรู้สึกไม่ค่อย เขาเรียกว่าเศร้าใจอะเอาจริง <laughs> เอาจริงนะเนี่ยวันเนี้ย ถึงยายจ๋าจะทำนั่นทำนี่แบบไม่หยุดไม่อยู่นะ แต่ในหัวใจเรามันจะมีอะไรแบบ เข้าใจไหมอ่ะ นะเหมือนเราทำอะไรไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย ชีวิตนะเนาะชีวิตเนาะเล็กๆเขาก็ต้องเติบโตต่อไป คนที่แย่เราก็ประคองไปกันไปจนนาทีสุดท้ายนะคะ มันเป็นความเจ็บปวดลึกๆอยู่ในหัวใจนะพี่น้องคะ คนเราอ่ะนอนไม่ได้กินไม่ได้มันก็ไม่มีอะไรที่จะยืดยาวได้นาน เนาะ ก็ดูกันไปว่าจะพยุงถึงไหนตอนนี้น้องสาวก็ซื้ออาหารเขาเรียกอะไรอาหารเสริมที่แบบ กินน้อยๆมันเป็นเหมือนปั๊บนะคะมันเหมือนของเหลวเนาะน้อยๆแล้วก็ให้เขามีแรงมากกว่าที่เขาจะมาทำปั๊บเองอย่างเราทำต้มเองเขาต้มเองมันไม่ค่อยมีวิตามิน ให้กินบอกให้กิน3เวลาแต่ทีนี้3เวลาถ้าเราไปถามเขาแล้วเขาไม่ให้เขาไม่กินให้เราเนี่ยอันนี้ก็อีกอย่างนะยายจ๋าก็เลยบอกแล้วเมื่อกี้นี่ลูกเขาอยู่ลูกเขาป้อนแกก็กินนะคะ ก็หวังว่าคอยดูกันเพราะพรุ่งนี้ไม่มีใครมาเขาก็จะปล่อยให้ยายจ๋าอยู่คนเดียวเนาะ <sighs> ชีวิตนะคะลูกหลานก็กำลังจะเติบโตเนาะ นี่แหละนี่คำหนึ่งของสามีที่บอกยายจ๋าว่าต้องเข้มแข็งเธอเป็นคนคิดมากฉันรู้ว่าเธอรักพ่อ รักป๊าป๊า แต่ชีวิตเราก็ต้องเดินหน้าต่อไป ลูกหลานเราก็อยู่สำคัญนะ ปู่เป็นไม้ใกล้ฝั่ง ถึงวันเขาก็ต้องจากเราไป เราก็ต้องเข้มแข็งนี่คือคำพูดของสามีนะเขาก็เข้มแข็งมากเลยนะคะเขาก็คือต่างคนต่างเปลี่ยนคำพูดเพื่อที่จะให้กำลังใจซึ่งกันและกันพี่น้องคะ เนาะ สู้ๆกันต่อไปแล้วก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะคลิปนี้ก็มาอัปเดตเนาะ อาการของพ่อปู่นะคะวันนี้วันที่เท่าไหร่ล่ะ ยายจ๋าลืมแล้วนะวันที่เท่าไหร่ เนาะวันที่25กรกฎาคม
แต่ทำไมมัน
อันนี้ความรู้สึกเราครับ
เหรอ ทำไมมันแบน
เอามันเหลวไปให้โอป้าดูดไอเป่าให้ใหม่โอเค นะฮะ อีกไม่กี่วันเนาะวันอังคารหน้ายายจ๋าก็เดินทางละ นี่ก็จะเป็นความลำบาก
แต่ไม่เป็นไรแค่
นะฮะ
เล่นได้อยู่
โอเคพี่ยาดายังเล่นได้อยู่นะคะ ไปดูเด็กๆเล่นกันดีกว่านะคะพี่น้องคะ เนาะปวินเล่นอะไรครับปวินจะมากินมะเขือเทศยายเหรอ ฮะปวินจะกินมะเขือเทศยายเหรอเก็บมะเขือเทศนะคะ หลังบ้านมะเขือเทศออกจากต้นเนี่ยมันจะอร่อยเนาะหวานฉ่ำ โอ้โอ
ยาย
นิดดูน
ยายช่วยด้วย
ช่วยด้วย
ว้าวยาย
อย่า ยูอย่าเผลอนะยูเอาลูกปืนมารัวๆอย่าให้น้องได้ยิงอยู่นะ
กางเก งของปาวินนะยาวอยู่นะ
เนี่ย ดูฝรั่งน้อยเอาลูกปืนมาเป็นแผกๆมาวางทั่วอย่าเผลออยู่อ่ะเพราะคนที่จะเจ็บก็คือยูนะ
Mama,
ครับ
het zou leuk zijn als iemand jou ziet.
เนี่ยหนูโตแล้วหนูต้องระวังไงลูก เนี่ย Grote kindje altijd opletten de kleine. De kleine kan nooit opletten de grote.
Maar kijk, dit is gebeurd.
ครับผม
Ik geef dat aan iemand, maar iemand geeft dat aan
นะ
ยาย
Yara.
Ja, dat is gedaan.
En Yara ziet mij in de oog.
ครับผม
En jij wordt boos op mij.
ครับผม ไม่อันนั้นมันเรื่องผ่านมาแล้วโอเคมามาถึงไม่อยากให้มันเป็นอุบัติเหตุอีกไง
Voor niks.
โอเค เรื่องมันผ่านมาแล้วแต่วันนี้มาม่าไม่อยากให้หนูอุบัติเหตุเพราะว่าน้องโอเค ยะ ขอบคุณครับ
Leuk.
รู้มาม่ารู้แต่มันก็ผ่านมาแล้วไงลูก โอ้โหลูกชายบ่นว่างวดที่แล้วน้องยิงตาเธอโกรธฉัน แล้วเอาลูกปืนมาให้น้องถือมันก็อย่างนี้แหละนะคะไปแล้วค่ะพี่น้องคะโอ้ยจากเรื่องราวจมลูกจมหลังนะ มาส่งกันเด้อขอบคุณทุกกำลังใจจ้าบ๊ายบายปวิน บ๊ายบายยาดา
บายบาย
บ๊ายบายน้องอาย Bye bye หวัดดีครับ อันปวินหวัดดีครับปวิน ปวินหวัดดีครับทำไงเอามือออกหวัดดีครับทำไงหวัดดีครับยาดา ยาดาหวัดดีค่ะสวยๆหน่อยดิ
สวัสดีค่ะ
โอ้โหนอนหวัดดีค่ะเลยนะคะ ไปแล้วพี่น้องค่ะ
Maar insect.